อย่างสัตว์ทั่วๆไปมันมีเมตตาปราณีอะไรแก่กันและกันในมนุษย์แต่ยังไม่มีคุณธรรมที่จะเป็นมนุษย์ถ้ามีการสงเคราะห์สงหาอย่างวัวควายนั้นมันเกิดมาเติบโตขึ้นมาไม่มีแม่ของมันเลี้ยงโดยสัญชาตญาณของมันรักและเอ็นดูซึ่งกันและกันแต่ละเติบโตมันก็ลืมไปหมดไม่ทราบว่าใครเป็นพ่อใครเป็นแม่เป็นลูกของกันและกันสงเคราะห์สงหากันไม่มีนั่นแหละเรียกว่ามันไม่มีมนุษยธรรมส่วนคนเราไม่เป็นอย่างนั้นหากคนเรายังมีเมตตาปราณีโอบอ้อมอารีซึ่งกันและกันหวังความสุขความเจริญต่อกันและกันนอกจากมนุษยธรรมก็มีศีลห้าเป็นเครื่องอยู่เป็นชนได้ถ้ามีศีลห้าเป็นเครื่องปกปักรักษาคุ้มครองอยู่ก็ค่อยเจริญงอกงามขึ้นมาศีลห้านี่เท่านั้นแหละที่จะรักษามนุษย์ให้เจริญศีลห้าไม่มีก็นับวันแต่จะเสื่อมลงไป